อ้าวอีหลีพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน บรรยากาศฮ้อนอีหลีพี่น้องนะคะ พาย่างชมบรรยากาศยามฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนอีหลี เทิงสาวเดือนก็อยากตากแดดนำจักหน่อยนะคะ แดดแฮงแซงทางโค้งนะคะทุกคน โอ้ หมากถั่วก็เป็นตาเก็บเลยล่ะพี่น้อง ถั่วนี่ เก็บซะ เมื่อเช้านี่เก็บไปแล้วทุกคนค่ะ เก็บไปแล้ว เมื่อเช้าเก็บไปได้ตำหนึ่ง มื้อนี้ก็สิทยอยเก็บก่อนพี่น้องนะ มาสวนพี่ พี่น้องมาสวนพี่ แดดแฮงเด้อพี่น้อง แดดจัด เก็บหมากถั่วกัน เก็บไปตำเลยพี่น้อง ตำ สาวเดือนสิกินตำหมากถั่วมื้อนี้ ตำถั่ว ฝนก็บ่ได้ตกลงมาใส่ผักใส่หญ้าให้สาวเดือนเลยช่วงนี้นะ หมากฟักหมากแฟง ไปเก็บข้างในนี่ โอ้ย เหี่ยวก็มี พี่น้องเอ้ย ฮกแล้ว สาวเดือนสิได้อันนั่นเพิ่นละถอนเพิ่นออกให้เพิ่นเป็นหมากให้กินจักหน่อยก่อน สาวเดือนก็สิทำความสะอาดแล้วปลูกใหม่นะคะทุกคนนะ ปลูกใหม่ เบิดเวลาเบิดสุดแล้วก็สิปลูกใหม่ หมากบวบกำลังงาม ดอกหมากบวบกำลังงามนะคะทุกคน ถ้าเบิดรุ่นนี้สาวเดือนก็จะปลูกใหม่ซะนะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคน ขอให้มันเบิดรุ่นแล้วเราก็สิปลูกใหม่นะ ต้นใดเพิ่นตายหรือว่าต้นใดเพิ่นนั่นแห้งเหี่ยวไป เราก็ปล่อยเพิ่น เราก็สิทำการทำความสะอาดแล้วก็สิปลูกใหม่ซะพี่น้องนะคะ โอ้ย ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนคักอีหลี สมุยของเฮาพี่น้อง ฮ้อนแฮงนะ ฮ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนแดด เบิ่งหมากกระเจี๊ยบ ถ่ายบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะทุกคนนะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเอ้ย ขึ้นห้องก่อนนะคะ ขึ้นห้อง ขึ้นห้อง อาบน้ำหากันแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายนะจ๊ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เปิดโทรทัศน์เสียงดังเลยพี่น้อง สาวเดือนก็สิได้ออกมาเว้าทางนอกก่อนจักหน่อยนะคะทุกคน เบิ่งในบรรยากาศ สุดยอดเลยนะคะ เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ